ผู้มีบุญทุกคน
ท่านพระเถรานุเถระ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย จังหวัดหนองคาย เป็นหนึ่ง ในภาคแปด หนองคายมีวัดหลวงพ่อพระไสย วัดโพชัย ซึ่งมีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานอยู่ หน้าสงกรานต์ก็ดี จะมีคนไปนมัสการหลวงพ่อพระไสยจำนวนมาก มืดฟ้ามัวดิน มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัตนาลงกรณ์ เป็นพระเถระดูแล ดูแลความ เรียบร้อย ความปลอดภัยทุกอย่าง ภายในวัดโพชัย นอกจากนี้ท่านมีท่านเจ้าคุณพระศรีญาณวงศ์ ท่านเจ้าคุณพระศรี วชิระ โมลีเป็นรองเจ้าคณะจังหวัด อำนวยความสะดวกทุกอย่าง ท่านจบ ปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีวิทยานิพนธ์ที่ดีเด่น จึงเป็นที่มาของ จะทำอะไรก็ตามแต่ ต้องมีการ วิจัย ทำอย่างนี้ดีไหม ทำอย่างนี้เหมาะควรไหม ได้รับ เกี่ยวกับเรื่องของบริบทต่างๆ การตรวจสอบอย่างดีที่สุดทุกอย่าง รอบคอบ ดีโดยประการทั้งปวง เป็นที่มาของความ เรียบร้อย จังหวัดหนองคาย พระเถรานุเถระถูกหล่อหลอมให้เกิดความเรียบร้อย จะทำอะไรก็ตามแต่ เตรียมไว้ก่อน ยะทิสังคัสสะปะตะกัลลัง ถ้ามีความเรียบร้อยนี่ ทำอะไรก็สำเร็จ เตรียมไว้ก่อนให้ดีที่สุด ที่จะดีได้ เมื่อเตรียมดีที่สุดแล้วนี่ สิ่งหนึ่งซึ่งควรมีและควรเป็น นั่นก็คือว่า ก่อนทำ กำลังทำ และหลังทำ ก่อนที่จะอบรมอุปัชฌาย์หรือพระเถรานุเถระในเขตจังหวัด ท่านก็จะต้อง หล่อหลอมให้ดีที่สุด ก่อนทำ เอกสารพร้อมไหม ผู้ที่รับการอบรม มีความรู้มีความพร้อมมีความเตรียมตัวมาไหม และหลังอบรม ได้มีการตรวจสอบ ถามหาผลหรือเปล่าว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไง จังหวัดหนองคายฝึกฝนด้านนี้ ก่อให้เกิดความเรียบร้อย พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ของจังหวัด ทั้งหมดทั้งมวล ก็จะมีความเรียบร้อยอย่างนี้ ฝึกฝนให้เกิดความเรียบร้อย รวมไปถึงทุกสิ่งทุกอย่าง จะวางอะไรก็ตามแต่ จะวางสิ่งของใดๆก็ตามแต่ และจะเรียบเรียงอะไรก็เกิดความเรียบร้อยเป็นหมวดเป็นหมู่ดูดีโดยประการทั้งปวง เกิดจากการฝึกการหัดดังกล่าว เมื่อเกิดจากการฝึกการหัดแล้ว มันจะนำมาซึ่งความน่าเลื่อมใส นำมาซึ่งความน่าศรัทธา มีพร้อม ความมีพร้อม ก่อให้เกิดบริบททุกสิ่งทุกอย่างด้วยดีโดยประการทั้งปวง ขอบุญกุศลที่พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณ พระราชรัตนาลงกรณ์ เจ้าวาดวัดโพชัย เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย ได้พยายามรังสรรค์ให้วัดโพชัยสง่างาม สวยงามโดยตลอด และทำให้พระภิกษุสามเณรภายในจังหวัดเรียบร้อยสง่างามไปด้วย มีแบบแผนแบบอย่างแบบฉบับ เป็นนิมิตหมายอันดี สิทธิมัตถุ สิทธิมัตถุ สิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตสมิง รัตนสมิง สัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลัน ทันทีทันใดด้วยเทอญ